สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนและสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ๆของแอป True Money Wallet นั่นเองนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่ใช้แอป True Money Wallet อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมภารกิจล่าสมบัตินะคะ ของแอป True Money ได้จัดขึ้นนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนอยากรู้วิธีการเล่นเป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ เมื่อเข้าสู่แอป True Money Wallet แล้วนะคะ จากนั้นให้ไปในส่วนที่คำว่าโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ จากนั้นให้ กดไปที่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้ ทางแอปเขาก็จะ บอกวิธีเล่นนะคะ บอกวิธีเล่นนะ แล้วก็ประวัติการเล่นของเราด้วยนะ วิธีเล่น ก็คือ สมาชิก ที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ จะได้รับ1สิทธิ์นะคะ ในการเปิดกุญแจนั่นเองนะคะ เปิดแล้วว่าเราจะได้กี่เหรียญนะคะ ถ้า เปิดเรื่อยๆจนครบ5เลเวลนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า10 บาทนะคะ ส่วน ถ้าใครยังไม่ถึง ก็สามารถสะสมเหรียญนะคะ 20 เหรียญแลกได้ 20 บาทนะคะ เข้าบัญชี True Money Wallet ของเรานะ ส่วนใครอยากได้สิทธิ์เยอะก็คือแนะนำเพื่อนนั่นเองนะ นี่เลยชวนเพื่อนนำลิงก์นี้นะคะไป โพสต์ตาม Facebook หรือกลุ่ม LINE นะคะ ให้เพื่อนมากดนะ ส่วนวิธีการ กดนะคะ เดี๋ยวแอดจะสอนวิธีเล่นนะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ กดที่ลิงก์แล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ จากนั้นให้กดที่คำว่าร่วมแคมเปญได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดร่วมแคมเปญเขาจะให้เราส่งเงิน1 บาทนะคะ โอเค เมื่อกี้ที่แอดกดลิงก์แล้วมันเด้งขึ้นมาว่าไม่ได้ก็คือแอดได้กดไปแล้วนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่เคยกดนะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็กด ทำตามวิธีที่แอดพาทำเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ทำตามที่เขาบอกเลยนะคะ จากนั้นก็ให้กดโอนเงินนะคะ เงินนี้ระบบทางแอปเขาจะให้มานะ ไม่ใช่เงินของเรานะคะ เราก็กดโอนเงินไปเลย โอนเงินปกตินี่แหละค่ะ เดี๋ยวสักพัก ยอดเงินมันก็จะเด้งขึ้นมาว่าเราโอนนะคะ ไม่ใช่ยอดเงินของเรานะคะ ทางแอปให้มาเนาะ จากนั้นเราก็จะได้กุญแจตรงนี้มา1ดอกนะคะ เราก็ กดล่าสมบัติได้เลย แล้วก็กดเริ่มล่าสมบัติได้เลยนะคะ ถ้าเราได้กุญแจมา1ดอกแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรา มากดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เราเปิดกล่องไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลเวล5นะ พอมาถึงด่านที่5นี้เราจะได้รับสิทธิ์นะคะ ได้รับสิทธิ์ในการลุ้นทองคำนะคะ มูลค่า10บาทเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นรางวัลที่เยอะมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของสะสมเหรียญ ก็สามารถ สะสมถึงยอด 20 เหรียญนะคะ 20 เหรียญสามารถแลกเงินนะคะ เข้า True Wallet ได้ 20 บาทนั่นเองนะคะ ถ้าใครสะสมตรงนี้ครบ 20 เหรียญก็กดแลกได้เลยนะคะ มันจะเข้าบัญชี True Wallet ของเราอัตโนมัตินะ สำหรับแอป True Money Wallet ก็ถือว่าเป็นมีกิจกรรมที่ดีมากนะคะ ทั้งลุ้นทองแล้วก็ทั้งสะสมเหรียญแลกเงินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทางแอป True Money ได้จัดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีแอป True Money Wallet นะคะ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ อาจจะ มีโอกาสได้ทองคำมูลค่า 10 บาทก็ได้นะคะ หรือ โอกาสที่2ก็คือสะสมเหรียญแลกเงินนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับแอปนี้เนาะสำหรับสมาชิกท่านไหนมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ส่วนลิงก์เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะ ส่วนใครที่กดลิงก์ของแอดก็ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ